น้อยนา
สองหมื่นหนึ่งพัน ดูชุดนี้แบบ อลังการมาก
ลูกต้อง
โอ้ยไปแล้วชุดใหญ่ชุดใหญ่
เผาค่ะคุณเอ
นางลมพริกเผานะครับ
นะเราเด็กแบ่งกัน
ปูเท่าไหร่ในสามโลแล้วคะแม่
ไม่ไม่
โอ้ห้ากิโลโอ้โห ปูห้ากิโลก็ปูมันก็กิโลละสามร้อยแล้ว
หนูว่าคัดตัวใหญ่มาให้
สวัสดีครับ
มีสามห้าศูนย์ค่ะ
ปักหลัก Channel นะครับ ปักหลัก Channel คลิปนี้นะ เรามาอยู่กันที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ เช่นเคยนะ
คู่แม่จับคู่ไว้ให้
ก็กลับมากันแล้วนะตอนนี้นะครับ
น้องส้มเจ๊เล็กขอบคุณลูกมากนะ เป็นสองร้อยสามสิบ
นี่นะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตู้ก่อนนะ
จ้ะ ดูก่อนนะคะ ทานอะไรดีคะ สักครู่นะคะ พี่วีแยกน้ำ
โรยโรยโรยไข่ปูไปให้ด้วยนะ
จ้ะ ได้ค่ะ ได้ ใครอะน้องเนียน้อยนา อ่าคุณไก่อยู่ไหนลูก ไหนคะคุณไก่อ๋อแป๊บเดียวนะคะ
อ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวจะน้องเมย์นะคะ ค่ะ <laughs> ไอติมผัดพอหนูเรียกมาตรงนี้ก็เลยไม่กลับไปไหน
<laughs>
<laughs> นั่นแหละยืนอยู่นั่นแหละ ล้น หรือว่ายืนให้น้ำปลามกระเด็นเลอะ <laughs> น่าเก็บพี่พี่วีพี่วีเอาไข่ปู เบ็ดเสร็จไปด้วยคิดไปร้อยตามไปร้อยห้าสิบนะคะพี่วีนะ ดูแล
นี่ครับไปแล้วนะ
มะม่วง
กุ้งสุกไข่ปูนะครับ
นี่ทำไมหนูย้ายของมาฟากนี้ หนูว่าอยากดูแลให้มันดีๆไม่งั้นมันดำ คุณเอกจะปิดเพลงไหมนะคะ
อ๋อได้ครับได้
พี่วีเน้นข้าวโพดนะคะพี่วี อย่า พี่วีคะกุ้งแห้งกับถั่วค่ะ กุ้งแห้งกับถั่ว ได้ ได้ลูก ได้ ของน้องเน แยกข้างบนแยกน้ำข้างล่างไข่ถ้วยนะคะ อ๋ออ๋อไม่อ๋อโอเคโอเคอันนี้คุณไก่อ๋อโอเค โอเคนะ
ไม่ต้องแยกน้ำนะคะ
จ้าจ้า อันนี้ไม่ได้ ไอติมผัดก็แป๊บหนึ่ง
กินไอติมผัดเดี๋ยวนี้บอกเดี๋ยวแวะซื้อนี่ก่อนจะเดินไปซื้อ
ร้อยห้าสิบกับเจ็ดสิบคุณมีสองร้อยยี่สิบน้อยนา จ้ะ หอมปลาร้าจริงๆนะก็มาใหม่ๆ
น้ำปลาร้าหอมมากเลยนะแบบสูตรพิเศษของเจ๊เล็กไม่เหมือนใครนะครับ
ดูก่อนนะคะ
นี่นะหอมจริงหอมฟุ้งเลยนะตอนเนี้ย นะครับต้องมาลองนะมาที่ร้านเจ๊เล็กนะ
ค่ะ
ทำมาแล้วจะติดใจนะครับบอกเลยนะ ยำแซ่บต้องมาลองนะครับ
อ่าเจ้าใหม่มาทั้งหมดอย่ารับแซลมอนนี่นี่คือเรื่องจริงแซลมอนหมดแล้วที่เหลือมีเจ้าของนะฮะ
ใส่ใส่ค่ะ
ฮะแซลมอนหมดแล้วนะตอนนี้นะครับ
ได้สิจ้าได้ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวของคุณน้องลีอีกครกหนึ่ง น้อยนาขอเจ็ดคูณสิบเอ็ด อ่า อ่านี่ไข่แซลมอนนะลูกถุงมันใหญ่ก็เอาใหญ่เลยมันหลุดนะ สดหมูแดง คุณเอกตามสบายนะคะไม่ได้ว่า
ครับ ได้ครับได้ ตอนนี้เจ๊เล็กยุ่งอยู่นะ
ไม่ได้ว่าเอ๊ะคุณเอกไม่มานานทำหยิ่งใส่
ตอนนี้ยุ่งอยู่นะครับแบบบินมารัวๆนะวันนี้
คนเดิม หนูยังเป็นคนเดิมเสมอนะคะ
นี่นะครับยังรักเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะครับ
อืม
<laughs>
มาดูแลนะไปเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
อ่าดูแลคุณนีให้นะลูก คุณนีคะโชคดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ จ้า ไข่ปูแซลมอนเผ็ดน้อยใส่ถ้วย ดูก่อนนะคะ ได้ไหมคะ เขาเป็นครกเลี่ยมเลย ค่ะ ดูก่อนนะคะ
ไข่ปูแซลมอนเผ็ดน้อยนะครับ
มีลูกตู้ไม่พอใส่อุบหอยไว้ข้างหลังนะลูก
<laughs>
ไข่ปูแซลมอน อันนี้เริ่มต้นสักประมาณร้อยหกสิบร้อยแปดสิบสองร้อยค่ะ ได้สักเท่าไหร่ดีคะ
เอา
ร้อยหกร้อยแปดสองร้อย
เอาร้อยหกบาททานคนเดียว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใส่ได้ทั้งข้าวโพดมะม่วงไหมคะจ้ะ เดี๋ยวไอติมผัดเลยนะคะ แซลมอนไข่ปู แล้วตัวเล็กได้ทานด้วยไหมล่ะคะ <laughs> นี่นะคุณเอก
นี่นะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะนี่นะครับ
มีอีกนะในนั้นแหละ
มีอีกมีอีก
คือคือในนั้นแหละนะคุณเอกนะ
ครับ
เช้าไปแล้วนี้โรยไปอีก
<laughs>
คุณไก่คะเอาผักบนโต๊ะไปแกล้มมั้งไหมคะผักกาดหอมถั่วแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ อ่าหนึ่งหกศูนย์ จ้าลูก ลูกนะทางของลูกทั้งหมดเจ๊เล็กแจ้งเลยว่าแค่ห้าร้อย ใช่แล้วเจ๊เล็กแถมขนมจีนลูกไปด้วย
แล้วกินไม่หมดเลยครับเดี๋ยวสั่งเพิ่มกลับบ้านด้วย
แต่ลูกถูกใจรสชาติไหมคะอันนี้ห่อใช่ไหมลูกเอาของก็ได้ของได้เจ๊เล็กให้น้องแถมไป ลูกไม่ลองทานขนมจีนอร่อยหรือว่าไม่ชอบ
เดี๋ยวเอาไปทาน
ได้ก็คือนะ
เอาอย่าง เดี๋ยวที่สั่งกลับบ้าน
เรียกลูกค้าไอติมผัด
ยำหอยแครงแบบไหนแบบอร่อย
ลูกทานล้าไหม
เอาไม่ล้าดีกว่า
ไม่ล้าก็ก็แข็งธรรมดา นะ ไม่ต้องไปยืนเลยลูก นะ แม่สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday นะ
<laughs>
เนี่ยนะของน้องวาว
อันนี้เมนู Happy Birthday
Birthday ดิคะ
<laughs>
อ่ามาบอกกันแบบมาคุยกันให้ได้ยินแบบนี้จะไปทนได้เหรอ
นี่นะเมนู Happy Birthday นะ
อ่าน้องวาวขอให้ลูกร่างกายแข็งแรงนะคะ
นะคะขอให้กิจการเฮงๆนะคะ
จ้า
<laughs>
จ้าเดี๋ยวแม่ดูให้นะอ่าอันนี้คุณวาวไปแล้ว คุณขวัญ คุณโอ คุณโส พี่เซฟก่อนนะคะ
ใส่น้ำไปเลยฮะ
อ่าของพี่เซฟทำไปเลยไงลูกตำปูปลาร้าอ่าตำปูปลาร้าหอยดองแซลมอนนะ แม่คุยกับพี่เซฟลูก อ่า อ่า แป๊บนะคะ คุณโสไม่นานเลยนะคะมองเหมือนบินเยอะหนูทำงานไว จะชวนหนูคุยก็ได้นะคะคุณเอกนะ
ครับ
เดี๋ยวหนูคุยได้หนูจะคุยหนูคุยไม่ได้หนูจะบอกนะ
ครับ
พูดตามสบายเลย
ได้ครับ <laughs>
อ่าคุณทันใจเย็นก็จะเล็กนิดนะเดี๋ยวจะหาจังหวะเข้าไปเสียบนะคะ ได้คุณทันยืนยืนอยู่ก็เหมาะนะยืนชมไปเรื่อยๆอันนี้ปูปลาร้าหอยดองแซลมอนนะลูกร้อยเดียว
นี่นะมามายืนชมนะ สนุกก็
ทานไปแล้วห้าร้อยคุณเอก
สนุกเหมือนดูใน YouTube เลยนะ
น้อยหนาของพี่เชฟเบ็ดเสร็จหนึ่งร้อย คุณทันแม่ยังไม่ได้คิดเลยลูก อ๋อเพิ่มอีกสองร้อยลูกรายการละร้อยนะ อ่าคุณซันเพิ่มสุกหนึ่งสดหนึ่งนะคะโอเค โอเคลูกมาพี่เซฟ คุณขวัญ คุณอ๋อ คุณสอเดี๋ยวจะ แล้วนะคะ คุณลูกค้าข้างหลังชื่อคุณอะไรอะลูก ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะครับเมนูนี้นะ
นะเราแล้วแต่คุณลูกค้าแหละมันไปหนักราคาไข่หมึกนิด ไม่จำเป็นไม่ค่อยจับแพง
นี่นะครับ
ค่ะ มา คุณอ๋ออยู่ไหมคะ โอเคคุณอ๋อใส่ถ้วยใส่ถุงคะ เผ็ดปานกลางไม่เอ่ย โอเคค่ะ กุ้งสดไข่หมึกข้าวโพดมะม่วงใส่ปลาร้า หนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณขวัญ ของคุณอ๋อเปลี่ยนเป็นใส่ถ้วยนะคะ จ้ะ กุ้งสดไข่หมึก อ่าข้าวโพดมะม่วง ของหนูไม่ไหลบัวเอาไหลบัวได้ไหมคะได้ ได้ได้ได้เนี่ยนะเจ้าของถาดนี้มาแล้วเจ๊พอลล่าอย่างนี้เลยค่ะ นะไม่หันหลังยังรู้เลยว่าใส่ชุดสีชมพูมานะไม่ตาหลัง สวัสดีค่ะ
<laughs>
เดี๋ยว อย่างงามเลยเดี๋ยวขออนุญาตเจ๊พอลล่าลงขอ คุณเอกถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะเจ๊พอลล่า
ได้ครับ
ไป <laughs> ขอให้คุณเอกนั่นแหละ
<laughs> ครับ
ฮะ อานา เดี๋ยวนะเจ๊พอลล่าอีกครกเดี๋ยวหนูหยิบให้ เนี่ยเจ้าของปูถาดเนี้ยแหละค่ะนะ สักครู่นะคะ โอ้ เยอะแยะ ไม่เกินสิบนาทีนะคะ คุณทันต้องได้นะคะ
นี่นะ
นางรมพริกเผาค่ะคุณเอก
นางลมพริกเผานะครับ
จ้ะ
นางลม burn มาแล้วนะ
ค่ะ
กลับมา burn กันที่ร้านเจ๊เล็กนะครับ
แม่ดูแลเองแป๊บลูก อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบกับเจ็ดสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ จ้ะ คุณสอนะคะ คุณทันคุณแอนเนี่ยแหละค่ะ อ่าเจ๊พล่า เดี๋ยวให้น้อง ตอนนี้อันนี้ก็ให้คุณเจ๊พล่าแกลม
นี่นะครับมาแล้วนี่เจ้าของนะ
ขอบแป๊บเดียวนะคะ
ชุดนี้ชุดนี้
อันนี้ของจริงหนักๆเน้นๆเลยละค่ะ
นี่นะโอ้โหนี่หนักๆเน้นๆอยู่ตรงนี้เอง อือหือ
อ่า ไหนพี่เอกไปขอมุมเจ๊พอล่าเอา
ครับ นี่นะโอ้โหนี่ดูชุดนี้แบบ
กับน้ำจิ้ม สองพันหนึ่งร้อยเลย
อลังการมาก
แต่ลูกต้องสั่งเจ๊เล็กล่วงหน้า
นี่นะโอ้โหนี่นะ
จะคัดให้พิเศษ
อือหือ อันนี้ปูปูห้าโลนะ
คุณโอ
นะครับ
เอาประกอบแถมให้ถุงค่ะ
อืม
เอามาเอาประกอบเอาเอาคุณโอ โชคดีนะคะ แม่ของเจ๊พลาทั้งหมดทั้งหมดกี่บาทสองหมื่นหนึ่งพันน้อยหนา
สองหมื่นหนึ่งพันจริงป่ะเนี่ย
ของจริงตั้งแต่เปิดร้านว่าสองพันหนึ่ง
<laughs> นี่นะแบบหืม
ใส่น้ำจิ้มอย่าลืมนะเจ๊พลาซีนอย่างดีลูกใช่ใช่
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ โอเค
ลูกอยากได้หอมเจียวอะไรอะบอกน้องสิลูก
พี่เล็กขอบคุณมากนะคะเราเป็นธุระให้
โอ้ โหเอาเงินมาให้อะจะได้ขอบคุณเอาหอมเจียวไปชอบทานหอมเจียวอะ
นี่นะครับ
เอาไป ห้าห่อพอไหมลูก
พอค่ะ
ไม่พอก็ไปสิบห่อ
นี่นะแบบโอ้โหไปแล้วชุดใหญ่ชุดใหญ่นะครับ
ให้เจ๊พอล่าไป แม่เดี๋ยวเอาเจ้าคุณที่ได้นะ อืมไปลูกเอาใจหมดแล้ว
นี่นะเซตนี้ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ
ไม่ต้องลูกเป็นลูกค้าพี่เล็กลูกไม่ต้องมาเกรงใจพี่เล็กรู้ไหม
ค่ะ
คุณสอใส่ถ้วยใส่ถุงคะ คุณสอ
ใส่ถุงค่ะใส่ถุง
จ้า
<laughs>
ขอบพระคุณนะคะ
ได้ได้ได้
อันนี้ให้มาใส่ถุง
ไม่ต้องถือไปเองเลย
เจ๊พล่า
อันนี้ใส่ถุงแบบนี้
น้ำจิ้มแบบสะใจแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับ
พี่เล็กขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดีนะคะ
ไปแล้วนะเจ้าของไปแล้วนะครับสองพันหนึ่งนะ
เล็กคุณโสยืนข้างลูกนะ ไม่กล้าบอกหนูน่ะ ทำไมเนี่ยคะกลัวหนูแถม
<laughs>
อ๋ออ๋อคุณแอนหลายรายการโอเค
ตำไทยเมื่อกี้เป็น
อันตำไทยเปลี่ยนเป็น
เมนูวันเกิดนะครับ
ยำสุกนะฮะค่ะ นะ มองอ่ะมันของมันเยอะเราอะแต่เราทำงานไว้ ชอบปูปลาร้า สั่งที่ไหนได้นะคะ มาเดี๋ยวมาผ้าขาวบางติดแมงดาให้แม่หน่อยนะ โอ้ลืมไปอะขนมจีนหมดนะคะ เป็นตำปูปลาร้าได้นะคะจ้ะ เพิ่งหันมาเห็นตกใจกล้องทั้งนั้น
<laughs>
ค่ะตำเพลินขนม
ค่ะ เนี่ยทำอันนี้แล้วเดี๋ยวจะหันหลังมาเก็บสามครกแล้วไปคุณแทนคุณทันนะคะ ทำงานไม่ช้าหรอก
นี่ข้าวคั่วมาแล้วนี่นะ อันนี้ก็ต้องเป็นลาบนะครับ เมนูลาบนะ สามครกเดี๋ยวให้ดู
อันเมื่อกี้ตกลงล้าไม่ล้าคะคุณแอนอันที่ว่าแบบเมื่อกี้
ลีลาสามครก
อันที่เป็นรวมสุกอะค่ะ ไม่ล้านะคะโอเคหนูจะลุยแล้วนะคะ สามครกสามสไตล์
สามครกสามสไตล์นะครับ
นะไม่จำเป็นไม่เรียกนะ สามครกสามแบบ แต่งตัวนะไม่น่าใส่ชุดไทยมายำนะเนาะ
<laughs>
ลีลาลีลาเข้ากับชุดอยู่
นี่นะตอนนี้กล้องเยอะนะ
เนี่ยแหละค่ะกำลังจะจบคุณแอน พอคุณแอนไปแล้วคุณทันเบอร์หนึ่งของหนูเบอร์สองนะลูกนะจ้าหนูจะได้รู้สึกใจชื้นขึ้นนิด อ๋อ สวัสดีค่ะ ทานอะไรดีคะหรือเหมือนเดิมคะ จ้ะ มีจ้า อ้าวน้อยนาเสือไปไหนแล้วลูก โอเคเดี๋ยวให้น้องดูให้นะคะ จ้ะ นาดูแลพี่ด้วยนะลูกนะ นานาดูเลยนะคล้ายพี่โอมมากแม่นึกว่าทานแซลมอนเหมือนคุณโอม <laughs> เชื่อไหมคะคุณลูกค้าหนูเข้าใจว่าคุณลูกค้าคือคุณโอมที่ชอบทานแซลมอนอยู่ประจำ <laughs> เหมือนกันเลยค่ะ
<laughs>
คุณเอมมี่ค่ะค่ะ รู้แล้วได้เลยค่ะ จำชื่อได้อยู่ก่อน
กินเสือวันนั้นไง
อ๋อที่นั่งกันเฮฮาปาร์ตี้อะนะ ใช่ไหม ที่ว่าทานกันตอนมืดน่ะใช่ไหมคะ
ใช่ข้างหลังร้าน
เดี๋ยวแอบมองมา
นี่ครับเปิดพระอบมาแล้วนะนี่มาใหม่
อ่า เปิดพระอบพบปักหลัก
นี่นะครับเปิดพระอบพบปักหลักนะ
แน่ จ้ะ ถ้าเปิดปักหลักก็เจออกนะคะ ไม่ขำไม่ขำ
<laughs> นี่นะเปิดปักหลักมาเจอยำแซ่บๆร้านเจ๊เล็กนะครับ
เดี๋ยวจะคัดสรรเป็นอย่างดีถ้าถึงดูแลนะคะยังไม่ได้เช็คนะคะ
ถ้าไม่ถึงเอาเป็น
จ้ะ
ไข่หมึก
ค่ะ
กล้ามปู
จ้ะ เพราะคุณคุณเอมมี่บอกว่า ทีวันนั้นดูแลดีทีวันนี้ทำไม่ให้นะ
กล้ามปูไข่หมึกแล้วก็ กุ้งก็ได้
โอเค
เอาสองร้อยเลย
รวม
กุ้งสุก
จ้ะ ค่ะได้ วันนี้มาครบทีมไหมคะไม่ครบนะ ใช่นะคะเพราะว่าทำไมถึงจะจำไม่ได้ว่าจำไม่ได้เพราะไม่ครบทีม คุณเอครบนี้รวมสุขนะคะ
ครับ รวมสุขนะครับครกนี้นะ
นะ คุณเอาเอาผ้าออกให้ลูก ใช่
นี่มาดูกันนะครับครกนี้นะครับรวมสุขนะ
แป๊บเดียวนะคะนาคุณพี่คะอะไรนี่คุณอะไรนะ ย ยังอยู่ที่นาแล้วอยู่ที่แม่ โอเค นะ จ้าเดี๋ยวหนูดูให้น้องดูให้
โอนดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ไข่ปลาหมึกร้อยรวมสุกร้อยรวมสุกร้อยสามร้อยสามสามห้าค่ะ
อื้อหื อ
สามสามห้าลูกน้อยนาดูแลนะลูกนะ ทำไมเหรอ คุณแอนเดี๋ยวหนูเอาผักให้ไปแกล้มนะคะ
อร่อยมากพี่ดอย ใช่ เขาทำอะไรกินกัน ถึงแล้วเหรอ ยังไม่ถึงเลยเหรอ
คุณเอกตามสบายนะคะ
ครับ
เดี๋ยวดูแลคุณแอนคุณพัน อ่าแล้วลุงเหน่งสั่งอะไรอะลูก อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่รีบทำลูกเดี๋ยวขอทำลูกค้าสักเจ้าสองเจ้าแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวดูแลให้ เดี๋ยวล้างครกก่อนคุณแอนสวัสดีค่ะ
โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ อ่า
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไหน
สวัสดีครับ
อ๋อของเหน่งอ่ะครับ คุณนุ่น